วันนี้เราจะมาไลฟ์นอกพื้นที่นะคะ จะมาใช้คำพูดที่ว่าเป็นสวนผักนะคะ แล้วก็สวนต้นไม้สวน ผลไม้ ทีนี้คำว่าสวนเนี่ยเราจะมาพูดภาษาฮีบรูว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวครู จะให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรนี่นะคะ อันนี้ก็คือต้นมะนาว อันนี้ก็คือต้นมะม่วง อันนี้ จะเป็นต้นมะละกอ แล้วเราจะมีอะไรอีก ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นดอกกุหลาบนะคะ แดดจ้านิดหน่อย แล้วตรงนี้จะมีอีกนิดนึง ตรงนี้ จะเป็นต้นตะไคร้ แล้วแน่นๆ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นข่า แต่มันไม่ใช่ข่าเหมือนข่าบ้านเรานะคะ แต่ข่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะกินได้หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ข่า ใช่นี่ก็คือตะไคร้นะคะ นี่คือตะไคร้ มีอยู่กอหนึ่ง รักมากค่ะ ทีนี้ ถ้าครูจะพูดคำว่า ถ้าครูมีสวน แล้วครูจะพูดภาษาฮีบรูว่ายังไง นะคะ ทีนี้เราจะมาพูดว่าภาษาฮีบรู ขอแดด ขออยู่ในร่มนิดหน่อยนะคะ แต่แรงมากค่ะ โอเค ถ้าเรามีสวน เราจะบอกว่าฉันมีสวนอยู่ในบ้าน ครูจะพูดว่า เยชลิกินะ เยชลิกินะ กินะก็คือสวน ก็คือเรามีสวนอยู่ อาจจะเป็นสวนผักสวนอะไรก็ได้ มันก็ใช้คำพูดคำเดียวกันนะคะ ก็คือเยชลิกินะ เป็นบ้างไหม เห็นไหมคะ วันนี้เราแต่งประโยค เราจะอยู่กับธรรมชาตินิดหน่อยนะคะ ก็คือคำว่ากีนะ ถ้าสมมติว่า เราจะถามคำถามคนอื่น เราจะถามว่าบ้านคุณมีสวนไหม เราก็บอก เยชเลคา กินะ เยชเลคากินะ จำได้ไหมว่าครูคุยกับใคร คุยกับผู้หญิงหรือคุยกับผู้ชาย ใช่ไหมคะ ครูคุย เยชเลคา เลคาก็คือผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าครูจะคุยกับผู้หญิง ครูก็จะบอกว่า เยชลากินะ เยชลากินะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ คำพูดทุกวันประโยคทุกวันที่ครูจะเอามาสอนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใกล้ๆตัวมาก ทุกคนเรียนรู้ได้ และทุกคนก็เอาไปจำแล้วก็ไปฝึกดูแล้วก็ใช้ เพราะยังไงซะไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ใกล้ๆตัวเรา อยากโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าต้นมะละกอเป็น ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะมี2ต้นนะคะ มีต้นนี้ แล้วก็อันนี้ก็ต้นนี้ แล้วก็จะมีต้นนี้ อีกนิดนึง เนี่ยค่ะ เป็นต้นมะละกอ2ต้นแรกที่ปลูกในชีวิตตัวเองนะคะ โอเค เป็นไงบ้างวันนี้ภาษาฮีบรูนอกพื้นที่ ลองไปฝึกดูนะคะ ลองไปฝึกดูไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ แล้วก็มันก็ ถ้าเราพูดทุกวัน อย่างน้องบางคนที่ทำงานอยู่ในสวนอยู่แล้ว เชื่อเหอะจะต้องรู้ว่าคำว่าสวนสวนสวนเราไม่รู้เลยว่าไอ้สวนนี่จริงๆมันจะใช้พูดภาษาฮีบรูว่ายังไง ลองไปใช้แทนคำว่าสวนดูนะคะ ลองหัดพูดกับนายจ้างดูว่าพรุ่งนี้เราได้คำนี้แล้วเราจะลองไปคุยกับนายจ้างดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปัน แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ให้ดูบรรยากาศนิดหน่อย ลมแรงค่ะ ลมแรง